จ๋า รางวัลครั้งนี้ยังไงลูก
ก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตผมแล้วกันที่เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ ไม่คิดว่า วันหนึ่งผมจะมีรางวัลนี้ ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ทำให้มีวันนี้นะครับร่วมกันโหวตกันแบบสุดพลังเลยเห็นพี่ทีมงานบอกว่า แบบโหวตกันแบบเต็มที่มากๆแต่เอาตรงๆนะวันนี้ผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้รางวัลด้วยซ้ำก็เลยไม่ได้เตรียม speech มา แต่ว่า บนเวทีผมก็ได้พูดทุกอย่างที่ผมอยากพูดให้กับทุกคนแล้ว ก็ หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
เป็นรางวัลที่เสียน้ำตาเลยดูไล
ใช่ผมเสียน้ำตาบ่อยมาก <laughs> ช่วงนี้ ก็นั่นแหละ ผมอย่างที่ผมพูดไปผม ตั้งใจกับการทำงานมาก แล้วก็รางวัลนี้เหมือนเป็น ทำให้เราได้ดูว่าสิ่งที่เราทำไปแฟนๆเขาเห็นนะ
มันเป็นรางวัลของละครเรื่องแรกเลย
ใช่ครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลย
เป็นซีรีส์เรื่องแรกเราได้รางวัลด้วย
ใช่ ใช่ก็นั่นแหละดีใจมากๆ
เป็นไงบ้างแล้วหลังจากนี้ ละครยังไงบ้างคะ
ก็ เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ครับ Pit Babe The Series ซีซั่น2ต่อเลยจาก Pit Babe ซีซั่นแรกนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เคยไปดู Pit Babe ซีซั่นแรกเนี่ยก็ย้อนไปดูได้ใน iQIYI นะครับ ตอนนี้ก็ยัง on air ไม่ได้ on air ยังอยู่ในแพลตฟอร์ม
ยังตามไปดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้นะครับ นอกจาก Pit Babe The Series ซีซั่น2นี้ยังมีสิงสาลาตาย Goddess Bless You from Death ก็เป็นซีรีส์แนวใหม่เลยสยองขวัญ ซีรีส์เล่นกับน้องภูเหมือนเดิมทุกเรื่องนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
แล้วอยู่ในขั้นตอนไหนยังไงบ้างแล้วคะทั้งสองเรื่องเลยที่เราเตรียมเล่น
ตอนนี้ บางเรื่องเนี่ยได้บทมาแล้วไม่ได้เรื่องเป็นบทรวม
อ่า
ให้รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นประมาณไหน ก็ตอนนี้ก็เริ่มอ่านเริ่มเดี๋ยวจะเข้าเวิร์กช็อปไปแล้ว จะเริ่มเข้าเวิร์กช็อป
ซีซั่น2จะเป็นยังไงบ้าง
ซีซั่น2เหรอ เอาตรง แซบอยู่แล้ว Pit Babe ต้องแซบอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่รู้จะพูดได้แค่ไหน เพราะว่าผมก็เห็นคร่าวๆแต่จะมีอะไรใหม่ๆ มากไม่เหมือนเดิม ผมกล้าพูดว่าไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากเห็น request อะไรเนี่ย เจอแน่ ใครบนอะไรไว้ก็มีแน่ครับ
แสดงว่าเสียแน่ๆเตรียมเลย
เตรียมเลยเตรียมเลยครับผม
ติดที่ติดมะนาวมากหรือไง
อันนี้มันแซ่บอยู่แล้วมันไม่มีแซ่บกว่านี้ <laughs> ได้อีกนิดนึง
มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้อีกนิดนึง
ครับ
หลังจากที่จบซีรีส์เองแล้วตอนนี้แฟนมง fan meet คือ ยังไงบ้างลูก
ตอนนี้ก็เพิ่งจบ Asia tour มาของ Pit Babe The Series ไปประมาณ 10 ที่ 10กว่าที่เลย ไปเยอะมากเป็น
มากเยอะมาก
ทุกคนบินกันไปพร้อมกัน ไปไกลสุดก็ถึงบราซิลเลยมีคือเป็น Asia tour แต่ว่ามีบราซิลมาด้วยหนึ่งที่
มันจะมีโอกาสไป world tour ไหมคะหรือยังไง
ก็แอบหวังนิดๆนะก็แอบหวังนิดๆก็อยากให้มีmoment นั้นสำหรับผมและก็เพื่อนๆทุกคนอยากให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ไปกันแล้ว ผมไม่รู้จะผมจะพูดได้หรือเปล่าแต่ผมขอแอบขายหน่อยแล้วกัน
ขาย
เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่ไทยแน่ๆ บอกเลยว่าปังแน่ๆครับ อะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย มีให้ดู ครับผม
ค่ะการตอบรับของแฟนๆในแต่ละประเทศที่ไปเป็นยังไง
อะไรนะครับ
การตอบรับ
การตอบรับของแฟนๆแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้าง
แฟน
ก็ดีเลยครับดีมากๆ เขาก็มาต้อนรับเราที่สนามบินอย่างแบบอบอุ่น แล้วก็ แฟนมีตก็คนเยอะคนเยอะทุกที่เลยนะครับ ทุกที่แต่แต่ละที่ก็จะ แตกต่างกันไปวัฒนธรรมแตกต่างกันไป อย่างบราซิลที่ไปมาก็โห energy สุดๆ แต่ทุกที่ก็ energy ล้นมาก
แล้วที่ไทยล่ะเหมือนแบบมาปิดซีซั่นแรกที่ไทยยังไง
ปิดเลยเหรอ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดเลยนะ
หรือยังไงไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็นพูดได้
ก็ ก่อนที่จะเริ่มเอเชียทัวร์เนี่ย เราได้เริ่ม fan meeting ที่ไทยไปวันนั้นก็อุ้ย2 วันสิจัดไป2 วันแฟนคลับก็เยอะมาก ก็เหมือนได้มาร่วมจอยปาร์ตี้ด้วยกันเพราะว่าหลาย ๆ เพลงก็เพิ่งเปิด ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แล้ว ก็ บอกเลยว่าได้เจอกันอีกเร็วๆนี้แน่ๆแน่นอนแน่นอน
แล้วจะมีความพิเศษยังไงบ้าง
พิเศษเหรอแอบ spoil ก็ได้ผมเข้าห้องเย็นบ่อยแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพูดได้อีกพูดได้อีก
อะไรที่อยู่ใน Pit Babe 2อาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับผม
แสดงว่าแฟนๆเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตัวได้เลยครับ เตรียมตัวได้
ให้ค่ะ ขอบคุณผลงานแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนิดนึงลูก
ครับผม ผมขอฝากผลงานของผมนะครับ มี Pit Babe The Series นะครับ แล้วซีซั่น2กำลังจะมาในเร็วๆนี้ แล้วก็มีสิงสาราตาย Goddess Bless You from Death นะครับ เป็นซีรีส์แนวสยองขวัญแบบสืบสวนสอบสวนนะครับ อันนั้นก็ น่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากฝาก ผม spoil แล้วแล้วกันก็ Pit Babe First Anniversary something something นะครับ อีกนิดนึงนะฮะ
อีกนิดนึงเร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ติดตามได้ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างลูก
ก็ ในช่องทางของ Change Original นะครับ เป็นซีรีส์ที่ Change ทำนะครับ แล้วก็มี Change 2561 แล้วก็ IG ของผมนะครับ pavelphoom ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ